มิสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
เป็น โท
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ นามามิหัง
เราท่านทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายที่เราตั้งใจกัน ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มาจาก โปโลนารุวะ ซึ่งเป็นพระธาตุที่เก็บรักษากันมาอย่างยาวนาน วันนี้เราได้ นิมนต์อัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเสด็จประทับอยู่ที่ สุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติของวัดกลาง ตรงนี้แล้ว เราได้มาต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ประดุจดังที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ในพรรษาที่เจ็ด พวกเราทั้งหลายหรือพุทธบริษัททั้งหลายมนุษย์เทวดาและพรหมทั้งหลายก็มาคอยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในวันนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระปาฏิหาริย์หลากหลาย วันนี้ เราได้ทำประวัติศาสตร์ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย มาต้อนรับเสด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ท่านทั้งหลายจงยังศรัทธาความเชื่อมั่น มีตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อมั่นปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคต ให้เชื่อมั่นว่านี้เป็นพระอธิธาตุพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้า เป็นสรีระของพระพุทธเจ้าที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน สองพันห้าร้อย กว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี พระอธิธาตุนี้เคยเสด็จดำเนินทั่วทมทั่วชมพูทวีป และเสด็จดำเนินในทั่วจักรวาลด้วยพระกำลังพระฤทธิ์ อันยากที่จะคาดเดา พระพุทธเจ้าทรงไปปรากฏพระวรากายณที่ต่างๆเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ไม่เลือกหน้าแม้แต่มนุษย์เทวดาพรหม นาคครุฑคนธรรพ์ ยักษ์เป็นต้น พระองค์ไม่เคยเลือกเลยว่าท่านคนนั้นจะเป็นใคร เมื่อมีอัธยาศัยที่จะโปรดได้พระองค์เสด็จไปโปรดหมด ไม่เลือกหน้า วันนี้ พระผู้มีพระภาค ทรงเสด็จมาโปรดพวกเราแล้ว เราท่านทั้งหลายทำอะไรกันอยู่ จึงควรที่จะปล่อยศรัทธาไปที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ให้เราเชื่อมั่นพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่า ในสากลจักรวาลนี้ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถ นำพากระแสชีวิตของพวกเราได้ให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น เมื่อเรามีความเชื่อมั่นอย่างนี้เราจะได้ปล่อยศรัทธาไปในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเคารพรักอย่างยิ่ง อันหาประมาณมิได้ เราได้น้อมถวายเครื่องสักการะมีรัตนะของหอมเป็นต้น ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง วันนี้อาราธนาพระเจ้ามาประทับณ สุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ เราท่านทั้งหลายที่เป็นพระสงฆ์ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา มารับเสด็จพระพุทธเจ้า ด้วยอานิสงส์แห่งการที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีความเชื่อมั่นมาต้อนรับมาเคารพ มาบูชาพระพุทธเจ้านี้ กระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายอยู่ในข่ายพยานของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะต้องเกื้อกูลเราช่วยเหลือเรา ดึงเราออกจากอบายทุกขติวินิบาตนรกดึงเราออกจากสังสารวัฏ ไม่ให้เราเป็นสัตว์ที่จมอยู่ในแผ่นดิน สัตว์ที่น่ากลัวที่สุดที่เรียกว่าวัฏฐานุก็คือสัตว์ที่เฝ้าแผ่นดิน เราไม่ปรารถนาเป็นสัตว์ที่เฝ้าแผ่นดินอีกแล้ว เราปรารถนาอยากจะเงยศีรษะออกจากสังสารวัฏเพื่อพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำเป็นเบื้องต้นก็คือปล่อยศรัทธา ไปในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมใจในการที่จะฟังพระสัทธรรม แล้วก็ตั้งมั่นในการประกอบกระแสชีวิตตนเองให้ตั้งมั่นในกุศลศีล เพื่อเป็นปัจจัยแก่ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธิเป็นต้น ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมาสักการะมาบูชามาเคารพมานับถือบุคคลที่ควรบูชามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ให้เราท่านทั้งหลายเนี่ย ได้รับกลิ่นไอของพระรัตนตรัยและพระคุณของพระพุทธเจ้า จำไว้ว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณที่ใด ความสงบร่มเย็นจะปรากฏณที่นั้น กิเลสและกองทุกข์ทั้งหลายจะสงบระงับ และความสงบร่มเย็นสันติสุขจะแผ่กว้างใหญ่ไพศาล ในทั่วทั่วอาณาเขตที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ หรือข่ายพยานของพระพุทธเจ้านั้นแผ่ไปถึง กระแสชีวิตใดมีพยานแผ่ไปถึงกระแสชีวิตนั้นก็จะสงบระงับจากกิเลสและกองทุกข์ได้จริง ขอให้เราท่านทั้งหลายปล่อยศรัทธาไปในพระพุทธเจ้า ให้พระสัพพัญญุตญาณของพระเจ้านั้นแผ่เข้ามาในกระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลาย เพื่อสงบระงับกิเลสและกองทุกข์ในกระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายให้สงบราบคาบไปได้ ขอพระเจ้าโปรดช่วยพวกเรา ดึงพวกเราออกจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กลับเข้าหาสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ขอพระธรรมจงเป็นหลักนำพากระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายพ้นจากกันดาร มีชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดารมรณะกันดารเป็นต้น ขอหมู่อริยสงฆ์ จงรับสักการะอันน้อยนิดของเราท่านทั้งหลายเนี่ยเพื่อผลมากอานิสงส์มากและเป็นปัจจัยในการสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์โดยเร็วพลัน ให้เราท่านทั้งหลายมีความเชื่อมั่นตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ไม่หวั่นไหว ให้นำกระแสชีวิตเข้าถึงพระรัตนตรัยให้พระรัตนตรัยอยู่ในกระแสชีวิต อย่าให้กระแสชีวิตนั้นพรากออกจากพระรัตนตรัยแม้เสี้ยววินาทีหนึ่ง เมื่อเราได้นำพากระแสชีวิตอยู่ในพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย เราจะพ้นจากชาติภัยชราภัยพยาธิภัยมรณะภัยได้อย่างแน่นอน อันตรายทั้งหลายจะไม่กล้ำกลายกระแสชีวิตนั้น ความสุขในระดับศีลสุขสมาธิสุขปัญญาสุขมรรคสุขผลสุขและนิพพานสุขจะปรากฏกับกระแสชีวิตที่มีพระรัตนตรัยคุ้มครองตลอดกาลและตลอดไป เราท่านทั้งหลาย พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลที่เข้าถึงได้ยาก บุคคลที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านั้นต้องมีคุณสมบัติ ต้องมีศรัทธา ต้องมีศรัทธาถ้าไม่มีศรัทธาแม้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าก็ชื่อว่าไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และต้องมีศีล ต้องมีองค์ความรู้และข้อมูลในการที่จะดำเนินตามรอยบาทพระศาสดาถึงจะได้ ออกจากความเป็นปุถุชนได้เห็นพระอริยเจ้าได้ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าได้ฝึกในธรรมของพระอริยเจ้า เมื่อเราได้ฝึกในธรรมของพระอริยเจ้าจึงจะฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าเมื่อฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าเราจึงจะได้เห็นพระอริยเจ้าคือเห็นพระเจ้าและเข้าถึงความเป็นพระอริยะออกจากความเป็นปุถุชนเป็นต้น ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่เราขวนขวายกันอย่างไม่หยุดหย่อน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ในการที่จะฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคเดินตามรอยบาทพระศาสดา เราต้องการสิ่งเดียวเท่านั้นคือต้องการพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ เราปรารถนาจะมาบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิฐานเมตตาและเบกขาอุปบารมีสิบปรมัตถบารมีสิบ พระพุทธเจ้าเป็นผู้มีบารมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงบารมี มากไปด้วยบารมีทั้งหลาย ฉะนั้นเราอยู่ใน ร่ม ของเงาของพระรัตนตรัยพระบารมีเหล่านั้นพระพุทธเจ้าเหล่านั้นจะปกครองคุ้มครองกระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายให้รอดปลอดภัยจากภัยในสังสารวัฏ ให้เราท่านทั้งหลายตั้งใจสมาทาน พร้อมกันนะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะกำหนดรู้ทุกขสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะกำหนดรู้ทุกขสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะละสมุทัยสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะละสมุทัยสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะประจักษ์แจ้งนิโรธสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะประจักษ์แจ้งนิโรธสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะอบรมมรรคสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะอบรมมรรคสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะรู้ถึงสัพอุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะรู้ถึงสัพพะเสสนิพพานธาตุเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานเป็นที่สุดรอบ
ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าอย่างนี้เถิด
ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าอย่างนี้เถิด
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า
เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า
เป็นผู้มีศรัทธา
เป็นผู้มีศรัทธา
เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้
เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้
สัมมาสัมโพธิญาณ
สัมมาสัมโพธิญาณ
เป็นผู้มีสรณะ
เป็นผู้มีสรณะ
เป็นผู้มีศีล
เป็นผู้มีศีล
ปรารถนาจะเดินตามรอยบาทพระศาสดา
ปรารถนาจะเดินตามรอยบาทพระศาสดา
ขอน้อมบูชาเครื่องสักการะทั้งหลาย
ขอน้อมบูชาเครื่องสักการะทั้งหลาย
อันเป็นตัวแทนแห่งอัตภาพนี้
อันเป็นตัวแทนของอัตภาพนี้
ข้าพเจ้าได้ยกเครื่องสักการะเหล่านี้
ข้าพเจ้าได้ยกเครื่องสักการะเหล่านี้
บูชาพระรัตนตรัยแล้ว
บูชาพระรัตนตรัยแล้ว
เป็นนิมิตเครื่องหมาย
เป็นนิมิตเครื่องหมาย
ข้าพเจ้าได้มอบกายถวายชีวิตนี้
ข้าพเจ้าได้มอบกายถวายชีวิตนี้
แด่พระรัตนตรัยอันสูงสุด
แด่พระรัตนตรัยอันสูงสุด
ด้วยอานิสงส์แห่งการน้อมถวายบูชานี้
ด้วยอานิสงส์แห่งการน้อมถวายบูชานี้
จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พ้นจากวัฏทุกข์ได้
พ้นจากวัฏทุกข์ได้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีส่วนรู้ตามธรรม
มีส่วนรู้ตามธรรม
ของพระองค์
ของพระองค์
ในกาลอันควร
ในกาลอันควร
แม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆขอเกิดภายใต้ร่มเงา
แม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆขอเกิดภายใต้ร่มเงา
แห่งบวรพระพุทธศาสนา
แห่งบวรพระพุทธศาสนา
ได้พบสัตบุรุษ
ได้พบสัตบุรุษ
ผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ
ผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ
มีกรรมสัมพันธ์ที่ดี
มีกรรมสัมพันธ์ที่ดี
ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร
ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร
และเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป
และเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป
มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรม
มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรม
และประพฤติธรรม
และประพฤติธรรม
จนเป็นปัจจัย
จนเป็นปัจจัย
ให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณ
ให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณ
ตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป
ตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป
จนถึงพระนิพพาน
จนถึงพระนิพพาน
ในกาลอันควรด้วยเทอญ
ในกาลอันควรด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ สาธุสาธุ
เดี๋ยวเราท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบระลึกถึงว่าด้วยการบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจาก สิงหลประเทศหรือประเทศลังกาเป็นต้นตลอดถึงพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ณสุพรรณเจดีย์แห่งนี้ มีพระบรมสารีริกธาตุที่สมเด็จพระราชินีพันปีหลวงหรือรัชกาลที่เก้าได้มอบ พระราชทานมาเก้าองค์ก็ประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ และเจดีย์แห่งนี้ก็เป็นการสร้างถวายเฉลิมพระเกียรติเลยชื่อว่าสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ ใน สมเด็จพระราชินีพันปีหลวงเป็นต้น แล้วก็ให้เราท่านทั้งหลายน้อมระลึกในฐานะเป็นพสกนิกร น้อม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระราชินีพันปีหลวงแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีและก็พระบรมวงศานุวงศ์นะ ให้เราน้อมถวายเป็นพระราชกุศลอย่างนั้นเป็นต้นด้วยและเราก็จะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในการน้อมบูชาในฐานะที่ เราท่านทั้งหลายอยู่ในแผ่นดินไทยเป็นพสกนิกรทั้งหลายก็มีใจกตัญญูรู้คุณ และก็กตเวทีตอบแทนคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์และคุณพระครูบาอาจารย์เป็นต้น เราท่านทั้งหลายรู้คุณและเห็นคุณของบุคคลผู้มีอุปการะคุณ จึงน้อมอุทิศส่วนกุศลถวายเป็น พระราชกุศลดังกล่าวและก็อุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นกล่าวดังกล่าวเป็นต้นด้วยพร้อมใจตั้งใจให้เป็นกุศลจิตอยู่พร้อมเพรียงกัน สัตว์ทั้งหล
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงผลอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้าโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ขอพระธรรมโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี